อยู่ง่ายนะเก้า
ผมมีอยู่หนึ่งลูกครับพี่บูธละน้อง
สุดเลย นี่แต่ลูกเนี้ยค่อนข้างใช้มาเยอะหน่อยแต่การใช้เยอะก็ทำให้ดูง่ายไง
โอ้ดูง่ายเจอก็แพงพี่จอร์จคิงบอก
แพงไม่มีใครขายครับขายเม็ดนึงไม่ต้องมาสามแสนกันหมดอะสองสามแสน
ใช่ หนึ่งในสามขอสมเด็จครับ
คือต้องบอกว่าสมเด็จองค์นี้นะ เนื้อหาแบบนี้อยู่ในช่วงราวสองสี่เจ็ดศูนย์ ไม่ทันสมเด็จโต แต่ก็เก่ากว่าเก้าห้าและเก่ากว่าแปดห้า เก่ากว่าเก้าห้าและเก่ากว่าแปดห้า นี่ เด็ดทีเดียวเชียวละ
อือหือ
นี่ เนื้อเนี้ยคือเนื้อของเจ้าคุณช่วงนะเนื้อเจ้าคุณช่วงก็คือศิษย์สมเด็จโต เนื้อปู่คำอมรินทร์ก็คือศิษย์สมเด็จโตเจ้าคุณช่วงคือผู้ถือตำราของสมเด็จโตในการสร้างพระนะ
แบ่งเท่าไหร่ครับเจ้าคุณช่วง
อ่ะใครที่เล่นสายสมเด็จอ่ะปิดอันนี้ไปเก็บไว้ดูกัน เห็นไหมเก่ากว่าพ่อกวย ไปเยอะๆเก่ากว่าเก้าห้าไปเยอะๆอ่ะเพื่อให้ทุกคนน่ะสามารถที่จะได้ใช้ด้วยกัน ปิดไปเป็นจิ๊กซอว์เรื่องพระสมเด็จกันใครเอาพิมพ์ปิดให้ทันนะองค์นี้นะ นี่องค์เนี้ย เอาแปดพัน
เอาแปดพัน พี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยแปดพันครับ
ทุกคนนะที่เล่นสมเด็จนะ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วต้องแพงกว่าปู่นาคด้วย
ปิดแปดพันพี่ณัฐวุฒิครับ
นี่พี่ณัฐวุฒิไปส่องนะเจ้าคุณช่วง พี่พี่มานะมาไม่ทันมัวแต่พิมพ์ ตัวเลขอยู่
พี่ยอกไม่ทันพี่สามารถไม่ทันพี่ปฐมพรไม่ทันครับพี่มานะไม่ทัน
นี่ พระเลือกคน อ่ะอันนี้ เอาพันเดียว
เอาพันเดียว
แขวนไปเลย
กำลังตึก
ไอ้เจ้าโอหรือไอ้จงอางศึก
โอ้โห เอาหนึ่งพันบาทครับ พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหนึ่งพัน
พระที่ผมบอกเลยว่าเนี่ยคงกระพันชาตรีสุดๆครับพระจงอางศึก
ปิดหนึ่งพันปิดหนึ่งพัน
เห็นไหมมีทั้งแบบถูกทั้งแบบแพงให้ทุกคนได้รู้จัก
พี่คณาทิพย์ได้นะครับรายการนี้หนึ่งพันบาทพี่นิติชัยไม่ทันเพจสันหวานไม่มีดึงเวลาปิดตรงเวลา
ขอบคุณครับ อันนี้ที่ไหนรู้ไหมฮะ
องค์นี้ที่ไหนครับพี่ตำนานทหารผี พอดิ่งบางงัว
ชีวิตไหม
เมกพัทพอดิ่ง ปิดตา ทนสิทธิ์เล่นแร่แปรธาตุออกมาเป็นเมกพัทหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะ นาทีเดียวพอ ไม่ได้ต้องสองนาที
เอาหนึ่งนาทีครับ
สองนาที
เอาสองนาทีครับ
พอดิ่งบางวัวอ่ะปา
เปิดแรกมาเวลาเดินเมกะพันเนินนี้แถวโตเลยครับ มาแล้วครับเปิดแรก มาที่ ห้าพัน บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว หนึ่งในตำนานพระ เข้าพิธีพุทธาภิเษกสองสี่แปดห้าอินโดจีนครับ
นี่ปิดตาแล้วไม่ใช่หน้าเดียวด้วยพิเศษสองหน้าเพราะดิ่งวัดบางวัว
เหรียญท่านเป็นล้านหาตัวจริงแทบไม่เจอ
พระสองหน้าเขาคุ้มครองทั้งหน้าและหลังนะ
ใช่พี่ มาที่ เจ็ดพัน บาทแล้วมาที่ แปดพัน บาทแล้ว ขับรถอยู่หน้าวัดหลวงพ่อพอดีเลยพี่การปากน้ำโพ
สุดยอดครับ
มาที่ แปดพัน บาทแล้วเครื่องรางท่านหลายแสน มาที่ แปดพันสองร้อย บาทครับเป็นเนื้อเมฆพัดครับพี่ พี่อ้ำอ้ำเป็นเนื้อเมฆพัด
พี่อามอันนี้คือเนื้อเมฆพัดเมฆพัดของพระเกจิดังๆที่เหรียญหลักล้านอ่ะ พี่คิดเอาแล้วกัน แล้วนี่สองหน้าหายากกว่าหน้าเดียวเยอะ
อยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
นี่แล้วอันนี้คือแน่นอนครับเพราะดิ่งบางวัวนี่คือชัดเจนทุกข้อมูลในประเทศไทย
ใช้พระที่ท่านพ่อดิ่งไม่ต้องจ่ายเป็นล้านหลักหมื่นแขวนสบายใจ
ต้องบอกว่าแบบนี้ไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าจะเจอที่ไหนจะหาที่ไหนได้ง่ายๆ
มาที่ แปดพันสี่ร้อย บาทมาที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้าย
เสียตังค์ซื้ออย่างอื่นหลากหลายหลายแสนก็เสียให้ซื้อเพราะดิ่งแบบนี้ไว้แขวนของดีนะของดีนี่คือดีจริงชัดเจนจริงพลังจิตเพราะดิ่ง
มาที่แปดพันหกร้อย บาทมาที่ แปดพันแปดร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ แปดพันแปดร้อย บาทแล้ว
ศักดิ์ศรีพ่อดิ่งหลักพัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนขายมีแต่คนแขวนมีแต่คนเก็บ
ราคาเท่าเต้าถูกใจเลยมาที่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทที่พี่อ้ำอ้ำครับ
ใครๆก็รู้ว่านี่คือพ่อดิ่ง ไม่มีใครไม่รู้หรอกครับ
อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทที่พี่อ้ำอ้ำครับราคาสุดท้าย ปิดไปแล้วนะครับโอ้โห ปิดไปที่พี่อ้ำอ้ำนะครับ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท
สองหน้าด้วย
เก้าพันสองเก้าพันสี่ไม่ทัน
พี่คุณชายไม่ทันพี่พิชิตไม่ทันครับ
ผมเก็บตลอดนะเหรียญสมเด็จโตนะอันนี้ให้ดูก็บอกว่าผมเก็บนะ
ไม่เจอแล้ว ยินดีด้วยครับพี่อ้ำอ้ำ
<laughs> มีครับแต่จะขาจะเอามาเล่นเปล่าไม่รู้ครับ
นี่เก็บแข่งกันนะ เมื่อก่อนเรารู้แค่เหรียญหนึ่งห้าร้อยปีใช่ไหม
ใช่
เหรียญของวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อย
โอ้โห
ดี หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆังก่อนปีสองพันห้าร้อยนี่ดีเด่นแน่นอน อัน
เหรียญนี้เจอแต่สภาพสึกๆครับ
ใช่ อ่ะอันนี้
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า นี่กิ่งพนันเชิงแล้วเขียนพนันเชิงนี่สบาย
แจ๋วเลย
กิ่งพนันเชิงที่เขียนพนันเชิงนี่สบาย พอโตไว้พนันเชิง นะถ้ามีตอกถ้าถ้ามีเขียนพนันเชิงเนี่ยสบาย
เท่าไหร่ครับพี่องค์นี้
คนยุทธยาอยู่ไหม นะแต่ถ้าคือบางทีไม่มีไม่ไม่มีชื่อก็จะขายให้เป็นพนันเชิงแต่ถ้ามีชื่อแบบนี้สบาย อ่ะมีตอกกับตัวนูน
อือหือ
นะตัวนูนนี่ในพิมพ์ก็จะมีน้อย
อ่า
ผมจะบอกว่าผ้าเนี้ย ห้าหกพันเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม
แล้วก็สาบสูญไปจากวงการเพราะคนที่เขาได้ไปเขาเอาไปใช้เขาไม่ได้ขาย
เลี่ยมทองกำลังน่ารัก
แต่ก็ราคาเบียดเบียดกระโสธรศูนย์แปด
อันนี้รู้จริงคนนี้รู้จริงคนที่พิมพ์นะรู้จริงใครพิมพ์ชอบจัง
โอ้โห
อ่า เนี่ยใครที่พิมพ์นะรู้จริงชอบจังเอา
พี่อภิรัตน์ครับบอกว่าแต่ก่อนราคาเบียดเบียดโสธรศูนย์แปด
นี่ ใครอยากได้นะเอาเนี่ยผมผมแบ่งให้แล้วกันเนี่ยองค์เนี้ยผมเอาสองพันห้า
เอาสองพันห้าครับ พี่พี่ท่านใดครับ
อะไรที่ไม่ใช่พระราชบุรีอ่ะถ้าผมได้มาไม่แพงผมแบ่งให้ถูกกว่าที่อื่นนะสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดอะ
เหมือนย้อนไปเมื่อสิบสามสี่ปีที่แล้วเลย
ลงหนังสือทุกเล่ม
ผมเปิดหนังสือพระดูราคาเนี้ย
พุทธคุณของท่านไม่เปลี่ยนแปลงคือแขวนแล้วคุ้มครองชีวิตดีนักแล ผมขอใส่ไข่ปลาปิดเองได้ปะ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในอยุธยา
ผมใส่ไข่ปลาปิดเองนะจริง
โอ้พี่ สองพันห้า
ผมใส่ไข่ปลาปิดเองเพราะว่า เอาลงไว้ให้รู้ อ่าเดี๋ยวไม่มีใครปิดแต่จะคิดว่าพระ
พี่จอร์จคิงปิด
ไม่เล่นไม่นิยม
จอร์จคิงบอกทนไม่ไหว
พี่จอนมานะครับอ่ะโอเค
สวยสวยพี่
นี่ฮะ คือพระบางอย่างอ่ะ แฟนเพจบางคนเพิ่งเริ่มเล่นพระห้าปีหกปีก็ไม่เคยเห็นเพราะแบบนี้สาบสูญจากวงการไปแล้วผมใช้คำว่าสาบสูญเพราะอะไรเพราะเป็นพระยอดนิยมพระที่ดังมาก่อนคนก็เก็บก่อน
พี่พิชิตเกมไม่ทันนะครับ
นะฮะอ่ะพี่จอร์ด
ราคานี้ขนมกรูบ
ครับ ยัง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 กินปลาหมึกพี่จอร์ดอยู่เลยผมอะ
โอ้กินนานเยอะ สวัสดีพี่จอร์จคิงครับ
แบ่งยังไงให้หมดคือเรื่องราคาของพระ พี่สามารถหาราคาพระยอดนิยมเจอนะแต่ถ้าพระ พระยังไม่นิยมเราหาไม่เจอถ้าพระนิยมแล้วเนี่ยพี่สามารถหาราคาเจอได้จากเว็บไซต์ต่างๆถ้าไม่ใช่พระบ้านผมแล้วผมได้ไม่แพงผมให้ราคาถูก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
องค์นี้แบ่ง
แล้วถ้าพี่ได้ไปเนี่ยแล้วไปถามคนที่ ท้องถิ่นเขาอะ หรือว่าพี่เป็นคนท้องถิ่นนั้นพี่ได้พระเหล่านี้ไปอะแล้วบอกเฮ้ยไปได้จากไหนมาโอ้โหนี่สวยนะ
ใช่
เออราคานี้จริงอะ ได้จากเพสันกว่าเนี่ยผมก็ยิ่งมีความสุขพี่ก็มีความสุข
องค์นี้แบ่งเท่าไหร่ครับ
นี่
พี่จอร์จคิงเก็บพระสะสมพระดีหายากทั้งนั้น
เอาว่านักสะสมในประเทศไทยอ่ะ ที่เล่นพระเป็นที่รู้เรื่องพระ คนไม่รู้ว่าเขาจะเก็บพระสเปสปะ แต่ถ้ารู้อ่ะเขาก็จะรู้ว่าอะไรที่เป็นยอดนิยม มันก็เหมือนคุณเล่นสแตมป์อ่ะคุณก็จะรู้ว่าสแตมป์ อะไรที่เล่นเหมือนกันครับ
แค่ได้ยินชื่อก็รู้ว่าสายตรงปู่ยิ้มมา
อ่านี่เวลาเก็บอะไรบ่อยๆคนก็จำได้
แบ่งเท่าไหร่ครับองค์นี
เนื้อเก้าดีนะ
้
ก็
เหนือเหมือนปูเผือก
ก็เนี่ยหน่อเนื้อเชื้อว่าราคาเอาองค์เนี้ย อ่ะใครเอาองค์นี้
สองสี่หกศูนย์
เอาสองพันห้าเอา
เอาสองพันห้าร้อยบาทครับสมเด็จคะแนนครับปิดสองพันห้า
หา
พี่มานะปิดสองพันห้า
เหมือนเหมือนเขาปั้นก็เหมือนนะเหมือนปั้น
หืม
เขาปั้น
เก่า
ไม่หรอก อันนี้เก่ากึกเลย
เก่าจริง
แบบเนี้ย พิมพ์แบบนี้ก็ยังอยู่ใน โซนของพระครูมูลในโซนของวัดระฆัง
อืม ใช่
ในมือผมเนี่ยผมว่าจะไม่แบ่งแล้วนะวันเนี้ย ที่อยู่ในมือผมเนี่ย ไม่เจอตัวจริงมานี่นาน แล้วก็ที่เห็นอยู่ในวงการก็ยังไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบชิ้นแล้วกันเอาเอาสองหมื่น
เอาสองหมื่นครับ
ถ้าพระดึงดูดกันไปอ่ะ
เด็ดเด็ดไหมเด็ดไหมเด็ดไหมพี่จอร์จคิง
ถ้าพระดึงดูดกันไปนะ ต้องมีคนปิด
เอาสองหมื่นครับพี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยสองหมื่น ปู่ยิ้มหรือเปล่า
ผมพูดขนาดนี้ไม่น่าไม่ไม่น่าแปลกใจ
ลูกอมที่ไหน
ได้กลายเป็นไม้ไปแล้วอ่ะ เก่า
โอ้เก่าจัด ลูกอมสายสิญจน์ปู่ยิ้ม พี่จอร์จคิงโอ้โห
พี่พี่พี่สมบูรณ์แล้วนะ พี่จอร์จคิงได้ลูกอมสายสิญจน์เม็ดนี้ไปเนี่ยพี่สมบูรณ์แล้ว
ใช้ได้จริงครับปู่ยิ้ม
อันนี้คือลูกอมสาวพรหมจรรย์
โอ้โห
รักแท้แน่นอน
คือเอาผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงอะ บริสุทธิ์เนี่ย นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็พันสายสิญจน์
อ๋อ
บางคนบอกเอ้ยพระมาเกี่ยวอะไรกับอันนี้เป็นศาสตร์เขาพระท่านไม่ได้เอาผู้หญิงมานั่งในพิธี
อืม
คือ พันเนี่ยต้องเอาสาวบริสุทธิ์เนี่ย
อืม
มานั่งพัน
อืม
เพราะสาวบริสุทธิ์เนี่ยใครก็เขาเรียกว่าอะไรใครก็อยากได้เอา ก็มานั่งพัน อ่ามานั่งพันเสร็จก็เอาใส่พานมาแล้วหลวงปู่ก็ค่อยเอาไปปลุกเสกอันนั้นเป็นเคล็ด
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
อ่าเป็นเคล็ดก็คือขอร้องให้เอาสาวพรหมจรรย์เนี่ย มาแล้วก็ถือศีล
อืม
อ่าสวดมนต์นะแล้วเสร็จแล้วก็ให้ช่วยพันสายสิญจน์ข้างในจะเป็นเทียนชัย ช่วยพันสายสิญจน์หน่อยพอพันเสร็จใส่พานก็จะเอาสิ่งที่พันได้เนี่ยไปให้หลวงปู่ปลุกเสก เหมือนกับนวดพ่อเอีย
อืม
นวดพ่อเอียที่เป็นมหานิยมมหาเสน่ห์นะก็คือเอาสาวพรหมจรรย์เนี่ยเป็นคนนวดไม่ได้มาปลุกเสกนะคือเป็นแรงงานในการทำให้หน่อยอ่ะ นั่นแหละครับ อยากได้มานานแล้วก็คือ อยากได้แต่ก็ไม่เจอไงอันนี้ลูกใหญ่
อยู่ง่ายนะเก้า
ผมมีอยู่หนึ่งลูกครับพี่บูธละน้อง
สุดเลย นี่แต่ลูกเนี้ยค่อนข้างใช้มาเยอะหน่อยแต่การใช้เยอะก็ทำให้ดูง่ายไง
โอ้ดูง่ายเจอก็แพงพี่จอร์จคิงบอก
แพงไม่มีใครขายครับขายเม็ดนึงไม่ต้องมาสามแสนกันหมดอะสองสามแสน
ใช่ ดูง่ายเก้าจริงแบบนี
แต่ลูก้เนี้ยใช้ช้ำจัดเลยนะ นี่แต่ที่ผมชอบคือรู้ไหม เม็ดเนี้ยด้วยความว่าใช้ช้ำจัดอะผงที่ผงเดียวกับปิดตายังอยู่เต็มเลยพี่จอร์จ คือสายสิญจน์อะ กรอบหมดแล้วอะ เนี่ยผงนี้คือผงเดียวกับปิดตา พี่จอร์จมีความสุขไหมผมว่ามีความสุขแหละหลายๆคนก็มีความสุขต้องพี่ต้องโหอย่างนี้ต้องต้องยังไงวะโอ
เลี่ยม
เลี่ยมสตาฟเหรอ
ถ้าเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำแล้วใส่ไอ้ ปลอกลูกอมอ่ะเห็นไหม
คือถ้าถ้าถามผมนะ เลี่ยมมาเวลาเจียมันจะกระเทือนแล้วรักเนี่ยไม่ควรเลี่ยมแต่เนี้ยรัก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 น้อยแล้ว แต่ถ้าใส่ตลับ
ได้
ก็
โดนน้ำอีก
ก็โดนเหงื่อ คือแบบเนี้ยพี่ต้องให้เขาเลี่ยมแกนกลางแบบแบบไม่ประกบอ่ะ
ต้องหาช่างที่เป็น
ช่างที่เป็นอ่ะ ให้เขาเลี่ยมทองอ่ะแต่คือทำแกนกลางแต่ฝาหลังอ่ะไม่ต้องปิดให้มีให้อากาศเข้าได้แล้วค่อยตีทองลงไป
อืม อืม สุดๆเลยครับสุดๆเลยเจ้าของนี่น้องอิดน้องบัวบอกว่าสุดๆเลยครับ
ใช่ไหมอิดแล้วถามว่าราคาสองหมื่นเนี่ยผมให้ถาทั้งประเทศอ่ะ ถ้าพาผมประมูลอ่ะผมเอาว่าต้องมีต้องมีสี่ห้าหมื่นอ่ะขึ้น สภาพนี้นะเพราะหาไปแล้วไม่ได้เม็ดใหญ่ด้วย อิดที่คนหนองบัวนะ
อืม เก่าจริงต้องแบบนี้ อายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี
นี่ อันนี้เอาไว้ โชว์คนพิจิตร พอเพชร
เนื้อว่านปีศูนย์ห้าพอจะมีเหลือไหมครับพี่จอร์จคิง
พี่จอร์จถ้าพี่จอร์จอ่ะจะเอาพินัยกรรมเนี่ย ถ้าพี่จอร์จจะต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่นเล็กน้อยเนี่ย
โอ้โห
ให้แบบว่าโอ้โหเลย
สวยจริง โอ้จมูกจมูกปากก็ติดหมดเลยนะพี่
ประกันให้ตลอดชีวิต ชุดนี้ก็คือผมคิดว่าพระเนี่ยเขาอยู่บ้านเดียวกันเลยนะแล้วก็คิดว่าผมคงจะไม่มีโอกาสได้อีกแล้วล่ะ นี่ก็คือในชีวิตที่ได้ปู่ทวดพินัยกรรมพระแท้นะเขาจะอยู่จากคนทำบุญบ้านเดียวเลย
สวยจัด
ข้ามน้ำว่าน
อือหือ อือหือปากชัดเจน
โอ้องค์ที่ที่ว่าจะเก็บไว้นะเอามาแบ่งเลย
มองไงก็สองสี่เก้าเจ็ดด้วยเผลอเผลอ
นี่เก้าเจ็ดอยู่แล้วล่ะครับเนี่ยเม็ดตาติดคือแขปากชัดก็คือ เอาง่ายๆนะคาบน้ำว่านแบบนี้เขาจะเราเอาว่าไอ้เจ้าแบงค์อ่ะก็ดูปู่ทวดเป็นจากพระชุดเนี้ย
อืมใช่พี่
เขามีมิติน้ำเขาชัดใช่ไหม
อ่า
เก้า
ไอ้เจ้าแบงค์เจ้าโอเด็กสันขวานน่ะดูปู่ทวด เป็นเนี่ย จากนะปู่ทวดพินัยกรรมชุดเนี้ย
แท้ต้องคมอย่างเงี้ยพี่ พิมพ์อะไรครับพี่จอร์จคิง
หูตาปากจมูก อันนี้กรรมการครับ
กรรมการครับพี่จอร์จ สวยจริง
ตาเป็นเม็ด แล้วพระเขาสวยอะคือเขาไม่ได้เขาเก็บไว้บนหิ้งเลยอะ
คราบน้ำว่านดูง่ายครับองค์นี้
คือชุดเนี้ยเป็นชุดที่ นะมีโอกาสเข้ามาแล้วทำให้ น้องๆในสันขวานได้ได้ได้ดูหลวงปู่ทวดเป็น
ธรรมชาติ
ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่า ปิดกันไปเท่าไหร่ แต่พี่จอร์ดยังไม่ได้แน่
อืม
แต่จริงๆอ่ะพินัยกรรมนะคือหลักแสนนะหลักแสนมานานมากๆอ่ะพี่จอร์ดองค์เนี้ยถ้าพี่จอร์ดเอานะผมขอสี่หมื่น
เอาสี่หมื่นครับพี่จอร์ดคิง
แล้วพินัยกรรมเนี่ย ถ้าแท้ๆและสวยเนี่ย ให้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 มีเงินแสนวางไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีคนขายหรือหามาให้ได้นะในสภาพสวยอะอันนี้สวย อย่างนี้จะเก็บได้พี่จอร์ดแบบนี้คือแขวนใช้ได้เลย แล้วถ้าได้ส่องก็จะดูเก้าเจ็ดเป็นเลย พี่จอร์ดไม่ได้ถ้าถ้าถ้าสามหมื่นห้าคนปิดไปก่อนเครื่องแน่
ครับ
พี่จอร์ดเอาสามหมื่นแปดแล้วกัน
เอาสามหมื่นแปดแล้วกันครับพี่จอร์ด
อ่าเดี๋ยวคนปิดไปก่อนหน้านี้เครื่อง
ถูกกว่าวันนั้นนิดหน่อยครับพี่อนิจังบอก
อ่าใช่ นะฮะพระแบบนี้ไม่ต้องเสียดายตังค์พี่ เพราะว่านี่ก็ถูกกว่าราคาตลาดอยู่แล้วแล้วสวยกว่าด้วย
สวยมากเนื้อเก้าเจ็ดเลย อืมเขาจริงพี่โอ้โห ห่อเลยครับโอเคครับ
โอเคครับ
ปิด ถ้าห่อเลยนี่ปิด
คือที่เหลือเนี่ยมีองค์แตกอยู่องค์หนึ่งอ่ะ ไม่ได้แบ่งก็เก็บไว้สอนเอาว่า ทีมงานน้องๆสันขวานที่ไม่เคยเจอปู่ทวดเนื้อว่านอ่ะเป็นจากการได้ผ้าชุดนี้
สวย
ครับคือเก็บสะสมพระเครื่องนะเก็บสะสมแบบเนี้ย นะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบนี้จะมีโอกาสผ่านมาให้สะสมนะ ผมเชื่อนะว่าใครที่ได้พระปู่ทวดชุดนี้ไปเนี่ย จะมีควาเวลาไปเช็คราคาแล้วอะ เป็นเป็นแสนอยู่แล้วครับเป็นแสนเป็นแสนแล้วไม่มีด้วยนะเก้าเจ็ดยังยังเห็นบ่อยกว่าพินัยกรรม แล้วพินัยกรรมอะเขาก็บอกว่าปีเป็นปีเก้าเจ็ดอะแต่สวยแล้วคัดแยกออกมา คัดแยกออกมาเพื่อเก็บไว้ ในในที่ผมได้คุยอ่ะ คือสมัยก่อนเราเราเราได้ยินพินัยกรรมลอยน้ำกักไม้ขีดแต่ไม่เคยรู้แต่พอเริ่มโตอ่ะมีมาเนี่ยเราก็จะเริ่มอยากรู้เขาบอกว่า
อืม
เก้าเจ็ดอ่ะองค์สวยๆมันมีน้อย
ใช่
เขาก็เลยกด ใส่เพชรหน้าทั่งไว้นะคือเก้าเจ็ดอ่ะที่ขายไอ้ที่แบ่งให้ให้เขาทำไมไม่มีเพชรหน้าทั่งนะ
อืม
คืออันเนี้ยใส่เพชรหน้าทั่งพิเศษแล้วก็กดสวยก็แยกเก็บไว้
ใช่
ก็เหมือนวันนี้พระอะไรที่ผมไม่ได้เก็บไม่ได้ขายอ่ะผมเก็บใส่เซฟไว้อ่ะ นั่นก็คือพระที่เป็นพินัยกรรมของผม
อ่าแบ่งเท่าไหร่ครับเหรียญพ่อเพชร
พ่อเพชรเอาไปใช้กันพ่อเพชรวัดท่าหลวง พิจิตร แขวงเมืองพิจิตรกราบหลวงพ่อเพชรนั่นแหละนี่ข้างหลังเป็นพ่อไป ผู้ที่เสกเหรียญพ่อเพชรปีหนึ่งหนึ่ง เนี่ยฮะมีสองเหรียญเอาเหรียญละพัน
อยากได้เก้าเจ็ดไปโดนเก๋มาเจ็บใจสุดๆเอาศูนย์ห้ามาเป็นองค์และกันครับ
จริงๆอ่ะอันนี้ก็คือกดพร้อมเก้าเจ็ดนะ
อืม
ครับ อ่ะนี่จ่าเจ๋งแวะเข้ามาด้วยใช่ไหมยังไม่หลับจ่าเจ๋ง พ่อเพชรวัดท่าหลวงเนี่ยให้เป็นปีขนาดปียี่สิบกว่ายังแพงเลย ถือว่าบารมีพ่อเพชรเนี่ย ถ้าเกิดว่าพิษโลกมีชินราชนะ พิจิตรมีพ่อเพชร อ่ะนี่
เอาพันเดียวครับพี่พี่พิเชษเข็มปิดสองพันเอาสององค์เลย
ก็คือสององค์
ใช่
อ่ะ สำหรับวันนี้ นะครับต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ขออานุภาพหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงเมืองพิจิตร โดยมาดาให้แฟนเพจสันขวานทุกท่าน คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาโดยง่าย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอธิษฐานสิ่งใดเจออุปสรรคสิ่งใดถ้า ได้เห็นไลน์นี้ได้เห็นองค์หลวงพ่อเพชร วันนี้ ขอให้ทุกนั้นคลี่คลาย วันนี้ต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกทุกท่านสวัสดีครับ